ราบสวัสดีนะจ๊ะ พบกับช่องไอ้กบนักปั่นอีกแล้วนะจ๊ะคุณพี่จ๋าวันนี้ฉันจะกลับมาเล่นเกม Lucky Neko เนโกะนำโชคอีกแล้วนะจ๊ะคุณพี่จ๋า เพราะว่าเล่นเกมนี้เพราะอะไรเพราะว่าฉันอยากเล่นค่ะเมื่อวานได้เงินดิบง่ายเดินดีเหลือเกินฉันก็เลยแบบ เล่นไปเลยจ้ะเล่นให้มันสุดๆไปเลยจ้ะคุณพี่จ๋า มาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะวันนี้เมื่อวานแตกเยอะแล้ววันนี้จะแตกเยอะหรือเปล่ามาลุ้นกันเลยจ้ะวันนี้มีทุนอยู่ที่495 บาทมาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะกับเกมนี้นะจ๊ะคุณพี่จ๋ามาลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณพี่จ๋า มาลุ้นกันเลยนะจ๊ะวันนี้เอา bet สัก10 บาท auto สัก50 auto มาลุ้นกันสิว่าเงินฉันจะพอหรือเปล่านะคะไม่ใช่อะไรนะเงินจะพอหรือเปล่า มาลุ้นกันเลยสักพี่ตามมาลุ้นกันเลยแต่กระ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ไอ้กบด้วยนะคะกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องไอ้กบนักปั่นด้วยนะคะคุณแม่จ๋า ฝากด้วยนะจ๊ะคุณแม่จ๋า ฝากเป็นกำลังใจให้ไอ้กบด้วยนะจ๊ะคุณพี่จ๋า มาจ้ามาลุ้นกันต่อเลยจ้ะคุณพี่จ๋าเราจะไปแบบไม่รีบไม่รีบนะจ๊ะคุณแม่เราจะไปเรื่อยๆแบบสบายๆนะจ๊ะแม่จ๋ามาลุ้นกันสิว่าเกมอะไรล่ะ เกมนี้จะใจดีกับเราหรือเปล่านะจ๊ะคุณพี่จ๋ามาลุ้นกันเลยโอ้โห2,500แม่2,500แตกแล้วจ้ะคุณพี่จ๋างงสุดๆงงสุดๆไปเลยจ้ะแม่ โอ้โหมาคูณ โอ้โหมาคูณ4มาแตกแบบทำเหลือเกินจ้ะแตกแบบซ้ำเหลือเกินจ้ะแม่โอ้โห 1,400 1,500เมื่อกี้ฉันดูเงินรางวัลก้อนโตแตกแล้วจ้ะคุณแม่จ๋ามาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะแม่ มาลุ้นกันเลยจ้ะแม่มาลุ้นกันเลยจ้ะ มาลุ้นกันเลยจ้ะคุณแม่ฉันงงมากไม่คิดว่าจะแตกเยอะขนาดนี้คิดว่าแต่มันจะไปเรื่อยๆไง ไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้จ้ะคุณแม่จ๋า งงสุดๆ เงินมาเงินรางวัลอยู่ที่ super mega นะจ๊ะอยู่ที่ 2,836 บาทนะจ๊ะคุณแม่จ้าสุดปังจริงๆเลยมาขอ free game หน่อยมาจริงๆแต่โคตรปังไปเลยจ้ะแม่โคตรปังไปเลยจ้ะแม่ free game ยังไม่ถึง5 นาทีแตกไปแล้วฉ่ำแตกไปแล้วปังจริงๆนะจ๊ะคุณแม่จ๋าหมุนฟรี10 รอบมาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกปังแตกฉ่ำขนาดไหนนะจ๊ะมาลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋ามาคูณ4แล้วจ้ะคุณแม่จ๋ามาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกปังแตกฉ่ำขนาดไหนนะจ๊ะคุณแม่จ๋า มาจากคุณพี่จ๋ามาลุ้นกันเลยจ้ะว่าฉันจะแตกปังแตกช่ำขนาดไหนนะจ๊ะมาลุ้นกันเลยจ้ะคุณพี่จ๋ามา คูณ16แล้วจ้ะคุณพี่จ๋าอีก5รอบสุดท้ายมาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกปังแตกช่ำขนาดไหนนะมาลุ้นกันเลยจ้ะคุณพี่จ๋ามา โอ้โหคูณ20แล้วจ้ะคุณพี่จ๋า คูณ20โอ้โหคูณ26แล้วมา400กว่าบาทแตกแล้วจ้ะคุณพี่จ๋ามาเงินรางวัลก้อนโตแตกแล้วจ้ะคุณพี่จ๋ามาลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณพี่จ๋ามาลุ้นกันเลยจ้ะคุณพี่จ๋า มาลุ้นกันเลยจ้ะคุณพี่จ๋ามาลุ้นกันเลยโอ้โหได้468 บาทจุด00สตางค์ค่ะไม่มีสตางค์ค่ะพูดไปก่อนนะจ๊ะแม้คูณ30ขนาดนี้ต้องแตกเยอะแตกฉ่ำแล้วแหละคูณ30ขนาดนี้ต้องแตกเยอะแตกฉ่ำแตกปังแล้วล่ะคุณแม่จ๋า ต้องแตกเยอะแตกปังแล้วล่ะมาเงินรางวัลรวมมาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะคุณแม่จ๋าโอ้โหได้840 บาทนะจ๊ะคุณแม่จ๋าสุดปังไปเลยจ้ะคุณพี่จ๋ามาลุ้นกันต่ออีก38รอบ36รอบสุดท้ายนะจ๊ะมาลุ้นกันเลยจ้ะว่าฉันจะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะมาลุ้นกันเลยจ้ะ มาจ้ะมาลุ้นกันเลยจ้ะคุณพี่จ๋า โอ้โหมาจ้ะโอ้โหได้800กว่าบาทวะ ขอกรีดได้ไหมขอกรีดได้ไหม ขอกรีดได้หรือเปล่ามาเงินรางวัลก็ตัวดิฉันแตกแล้วจ้ะคุณพี่จ๋ามันสุดปังจริงๆไปเลยจ้ะมันสุดปังไปเลยจ้ะคุณพี่จ๋าโอ้โหเงินรางวัลก้อนโต แตกแล้วจ้ะแม่สุดๆไปเลยจ้ะ ไม่คิดว่าจะแตกเยอะขนาดนี้ โอ้โหสุดไปเลยจ้ะคุณพี่จ๋า โหสุดไปเลยจ้ะคุณพี่จ๋า โอ้โหได้เงิน 1,008 บาทพอดีจ้ะมันสุดปังไปเลยจ้ะคุณพี่จ๋ามันสุดปังไปเลยจ้ามาอีก30รอบมาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกปังแตกฉ่ำขนาดไหนนะจ๊ะแม่ มันสุดจริงๆ50รอบเนี่ย50รอบแรกมันสุดมังปังจริงๆไปเลยจ้ะคุณพี่จ๋ามาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกปังแตกฉ่ำแตกดีขนาดไหนนะจ๊ะแตกนะจ๊ะแม่ไม่ใช่นั่นนะจ๊ะ แล้วคุณท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมได้คิด โอ้โห โอ้โหแตกโคตรเจอไปแล้วจ้ะคุณแม่จ้ะ 8,000 กว่าบาท นี่สลบเลยได้ไหมนี่นอนสลบไม่พากเลยได้ไหมโอ้โหมันแตกเยอะจริงๆอะเมื่อกี้แตกเยอะมาก ไอ้กบขอสลบนอนสลบเลยได้ไหมโอ้โห มันแตกเยอะจริงๆจากท่านผู้ชมเอ้ย มันแตกเยอะจริงๆจากท่านผู้ชมไม่คิดว่าจะแตกเยอะขนาดนี้นะจ๊ะคุณแม่ ไม่คิดว่าจะแตกเยอะขนาดนี้นะจ๊ะ ไม่คิดจริงๆจ้ะคุณแม่จ๋า โอ้โหขอสลบได้ไหม ขอยาดมได้ไหมคะแม่มันแตกเยอะเหลือเกินเมื่อกี้โอ้โห ได้ 8,000 นะแม่ เงิน ได้ 8,872 บาททุกคนคิดว่ายังไง ตบมือ ตบมือเลยทุกคนต้องตบมือนะคะ ทุกคนต้องตบมือนะคะคุณแม่จ๋า ไม่ตบมือไม่ได้นะจ๊ะคุณแม่จ๋า ไม่ตบมือไม่ได้นะจ๊ะคุณแม่จ๋า มาจ้ะมาลุ้นกันเลยนะจ๊ะ มาลุ้นกันเลยจ้ะว่าฉันจะแตกปังแตกจ้ำขนาดไหนจะมาลุ้นกันเลยจ้ะคุณพี่จ๋า โอ้โหมันงงสุดๆไปเลยจ้ะคุณพี่จ๋า โอ้โหมาจ้ะ อีก10รอบสุดท้ายมาดูกันสิว่าดิฉันจะแตกปังแตกจ้ำขนาดไหนนะจ๊ะมาลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณพี่จ๋า มันสุดจริงๆแม้มันสุดจริงๆนี่ไม่คิดว่าจะแตกเยอะขนาดนี้นะจ๊ะคุณแม่จ๊ะวันนี้ อันนี้น้องแมวสุดแซ่บสวยสู้ซ่าก็คือแตกให้เราฉ่ำแตกให้เราดีจริงๆนะจ๊ะคุณแม่จ๋ามันปังมันสุดมันดีจริงๆไปเลยจ้ะคุณแม่จ๋ามันสุดจริงๆ โอ้โห ได้ 1,228 บาทเงินรางวัลก็โตแตกแล้วจ้ะคุณพี่จ๋ามันสุดจริงๆเลยวันนี้มันสุดวันนี้ไม่มีใครต้าน ไอ้กบได้เลยเพราะวันนี้ไอ้กบมากับดวงจริงๆเกมในโกนำโชคก็คือไม่ทำให้ไอ้กบผิดหวังทุกครั้งพูดแค่นี้ว่าทุกครั้ง เล่นต้องแตกทุกครั้งนะจ๊ะคุณแม่จ๋ามันปังมันดีอย่างนี้นี่เองนะจ๊ะคุณแม่จ๋า ได้ 1,228 บาทนะจ๊ะคุณแม่จ๋ามันสุดจริงๆไปเลยจ้ะคุณแม่จ๋ามา ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ไอ้กบด้วยนะจ๊ะคุณแม่จ๋า กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องไอ้กบนักปั่นด้วยนะจ๊ะคุณแม่จ๋าฝากทุกคนด้วยนะเอ็นดูไอ้กบด้วยนะจ๊ะคุณแม่จ๋า ก็ คลิปนี้นะจ๊ะสร้างมาเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะเด็กคนไหนที่ต่ำกว่า 18 ปีไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะคุณแม่จ๋าไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะคุณแม่จ๋า เข้าใจหรือเปล่าเข้าใจหรือเปล่า เข้าใจหรือเปล่าคุณพี่จ๋ามาลุ้นกันต่อเลยนะจ๊ะคุณพี่จ๋าโอ้โหทุกคนคิดว่ายังไงทุกคนคิดว่ายังไง ไม่ ทุนอะไม่ถึงพันนะจ๊ะแม่ทุนแค่495 บาท495 บาทแตกไปแล้ว 15,078 บาทจุด50 สตางค์มันแตกคูณ2คูณ3ไปแล้วค่ะคุณแม่จ๋ามันแตกดีจริงๆทุนไม่ถึงพันแต่แตกไปแล้วหมื่นกว่าบาทมันปังมันดีจริงๆจ้ะคุณแม่จ๋าถ้าใครสนใจก็ใต้คอมเมนต์เลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋ามาขอเพจสัก10 บาท30 auto เหมือนเดิมสิมาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกปังแตกฉ่ำขนาดไหนมาลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋ามาลุ้นกันเลยจ้ะคุณพี่จ๋า ถ้าใครอายุมากกว่า18 ปีนะจ๊ะแล้วอยากเล่นตามเหมือนไอ้กบนะจ๊ะก็ใต้คอมเมนต์เลยจ้ะคุณแม่จ๋าทุนน้อยทุนเยอะก็เล่นได้เลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋าทุนน้อยทุนเยอะก็เล่นได้เลยจ้ะแม่เข้าใจหรือเปล่า ทุนน้อยทุนเยอะก็เล่นได้เลยจ้ะไม่ต้องซีเรียสนะจ๊ะคุณแม่จ๋า มาลุ้นกันเลยจ้ะว่าฉันจะได้เงินรางวัลก้อนโตเท่าไหร่นะจ๊ะคุณแม่จ๋ามันมาแบบพอดิบพอดีเลยมันปังจริงๆไปเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋าเว็บนี้มันดีจริงๆเลยเราไม่อยากจะพูดอะไรมากเพราะว่าเราเล่นมาทุกครั้งเสียน้อยมาก เสียน้อยมากเสียแบบน่าจะมากสุดก็10,000 กว่าบาทมั้งแล้วก็ได้มากที่สุดก็คือแสนกว่าบาทนะทุกคนคิดว่ายังไงมันดีมากๆเลย ฉันแบบ ชอบเล่นไงชอบเล่นมันก็เลยแบบกล้าที่จะเสี่ยงกล้าที่จะมีทุนเยอะไงเข้าใจปะกล้าที่จะเสียกล้าที่จะได้อะไรแบบเนี้ยถ้าคนไหนสนใจก็ใต้คอมเมนต์เลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋า บางครั้งฉันก็เสียแต่ฉันไม่ได้ลงคลิปให้ทุกคนดูบางครั้งก็ลงนะแต่ ลงแล้ววิวมันคนดูมันน้อยก็เลยไม่ลงอีกเลยอะไรแบบเนี้ย ก็เลยลงแต่มีแต่ได้กับได้อะไรแบบนี้ถ้าบางครั้ง ลงคลิปแบบ10 นาที5 นาทีแล้วมันเสียเราก็จะลบคลิปทิ้งนะลบคลิปนั้นทิ้งเลยนะแม่แล้วก็ อัดต่อใหม่อันไหนที่ได้ก็ จะมาลงนะเพราะว่าคนดูชอบแบบเราเห็นเราเล่นแล้วมันได้เข้าใจปะ อะไรแบบนี้ อันไหนที่ไม่ได้เราก็จะไม่ลงนะคะ พูดเลย เพราะเคยลงแล้วมันได้ยอดวิวน้อยก็เลยไม่ลงอีกแล้วค่ะคุณพี่ตา <laughs> แต่ตอนนี้ได้เงินรางวัลก้อนโตแล้วแต่คุณพี่สาวหรือก็ชิว่าดิฉันจะแตกปังแตกฉ่ำขนาดไหนตา ได้ 1,144 บาทสุดปังไปเลยจ้ะคุณพี่จ๋ามาลุ้นกันต่อนะจ๊ะคุณพี่จ๋า มาคูณ2แล้วมา28 บาทไหม มา แม่มา แตกแล้วแต่แบบซ้ำจริงๆจ้ะคุณแม่จ๋ามา โอ้แตกโคตรเจอไปเลยจ้ะแม่12 บาทมา เลื่อนกันต่อจ้ะคุณแม่จ๋ามาลุ้นกันต่อจ้ะลุ้นกันแบบช่ำๆไปเลยจ้ะคุณแม่จ๋า มาจากคุณแม่จ๋ามาลุ้นกันต่ออีก10รอบสุดท้ายมาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกปังแตกช่ำขนาดไหนนะจ๊ะมาลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณพี่จ๋ามาลุ้นกันเลยนะจ๊ะแม่ ฟรีเกมแตกหรือเปล่าฟรีเกมจะมาหรือเปล่าไม่มาจ้ะโอ้เสียดายจังเลยเสียดายจังเลยค่ะแม่มา ลุ้นกันต่อนะจ๊ะคุณแม่จ๋ามา ลุ้นกันต่อเลยจ้ะคุณพี่จ๋า มา รอบสุดท้ายจ้ามา มันสุดปังจริงๆแต่คุณแม่จ๋าทุกคนคิดว่ายังไงทุนแค่495 บาทแตกไปแล้ว 16,509 บาท มันปังจริงๆนี่ไม่อยากจะพูดอะไรนอกจากความปัง มันปังจริงๆแต่คุณแม่จับมันปังมากๆไปเลย ก็เลยแบบ โอ๊ย ไม่อยากจะพูดอะไรกับเว็บนี้มากนอกจากขอบคุณกันที่แตกให้เราเยอะขนาดนี้นะจ๊ะแม่ถ้าใครอยากเล่นตามเหมือนไอ้กบนะจ๊ะแม่ก็ใต้คอมเมนต์เลยจ้า แต่คลิปนี้นะจ๊ะก็หอมปากหอมคอท่านผู้ชมไปแล้วนะจ๊ะท่านผู้ชมไอ้กบขอลาไปก่อนดีกว่านะจ๊ะแม่เพราะตอนนี้แตกแบบฉ่ำแบบปังเหลือเกินนะจ๊ะคุณแม่จ๊ะก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ไอ้กบด้วยนะจ๊ะกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องไอ้กบนักปั่นด้วยนะจ๊ะคุณแม่จ๋าคลิปนี้ไอ้กบขอลาไปก่อนนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะคลิปนี้ ไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายขอบคุณและสวัสดี ค่ะ